วันนี้เราอยู่ใน King Legacy กันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ Phoenix Tear มาครบแล้ว เหลือแค่หางไฮที่เป็นวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายที่ผมขาดอยู่นะครับ ก็คลิปนี้จะมาล่าหางไฮกันต่อนะครับ ขาดแค่ 7 อันเท่านั้น มาแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเคเกลือ เกลือครับทุกคน อันนี้ก็เกลือ และนี่ก็เกลือเหมือนเดิมครับทุกคน เกลือไม่มีผิดเลย นี่ก็เกลือ เกลือ เกลือ ไม่ได้นะทุกคน คลิปนี้ผมจะพูดคำว่าเกลืออย่างเดียวไม่ได้นะ เกลือ เกลือ เกลืออีกแล้ว ไม่ คลิปนี้เราจะไม่พูดคำว่าเกลืออย่างเดียวสิทุกคน เราต้องมีของดีกันบ้าง เกลือ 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 เอ้ยไม่เกลือ ทุกคนเราได้หางไฮอันแรกมาแล้วครับ ทุกคนคือเมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่บ้านแล้วผมออกไปข้างนอก ผมก็เลยเข้าในมือถือมาดูของที่มันขายครับ ซึ่งปรากฏว่าขาย Phoenix Tear กับหางไฮครับทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลย หมายความว่าอันที่เราได้เมื่อกี้เป็นอันที่2ของคลิปนะครับ หางไฮเราตอนนี้เรามี5อันแล้วครับทุกคนขาดอีก5อัน ก็จะครบ10อัน ไม่รู้นะคลิปนี้จะได้หรือเปล่า คือแบบอัดหลายวันมากเลยครับ แล้วมันก็เกลือเรื่อยๆเหมือนเดิมครับทุกคน แต่ที่เราได้หางไฮ2อันนั้นไป ก็เกลือเหมือนเดิมอย่างนี้แหละครับทุกคน เกลือ อันนี้ออฟมังกรขายซึ่งเราไม่ต้องการนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ซื้อครับผม และทั้งหมดนี่ก็เป็น3วันของเรานะครับทุกคน ผมถึงขั้นทำคลิป toilet มาคั่นเวลาเพื่อให้แบบเผื่อจะได้หางไฮครบนะ แต่มันก็ไม่ครบอยู่ดีครับทุกคน คลิปนี้ได้หางไฮแค่2อันเองครับทุกคน ถือว่าเกลือมากๆในเวลา3วัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน